ครับผมสวัสดีครับมาอยู่กันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายครับ ประจำวันพฤหัสที่ 31 นะครับเมื่อเช้าต้องขออภัยครับที่ไม่เอา 4994 นะอย่างน้อยยังได้รูดมานะครับเมื่อเช้านี้ทะโลโถทิ่มไปเอาอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ลุ้นกันต่อบ่ายแล้วกันครับอย่างที่บอกครับฟังผมเสร็จถ้าถูกใจตามครับถ้าไม่ถูกใจผ่านครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วยสำหรับนิเคอิผมดูตัวเปิดบ่ายทันที่ 09063 ครับ 09063 เลขเหลือจาก เลขเหลือเลขกลุ่มเลขเหลือกลุ่มเลขเหลือจาก ตัวเปิดครับ0ถึง9ขาด278ครับ เมื่อวานย้ำเตือนมา1ครั้ง2วันที่ผ่านมาวันจันทร์วันอังคารเลขเหลือไม่มาเมื่อวานพุธเลขเหลือมาวันพฤหัสผมก็เลยเอะใจ เลขเหลือโอกาสน่าจะมาครับ และมันชนกับที่ผมจับได้คือ 8จำเลขเหลือมันชนที่8ด้วยนะเลขเหลือมัน278ใช่ไหม ผมเล็งชุดบ่ายผมเล็งไว้แค่2ความน่าจะเป็นคือท้าย1ท้าย2กับท้าย2ท้าย1แล้วก็ท้าย8ท้าย5ท้าย5ท้าย8นะครับใจผมเอ็นเอียงไปทาง8ครับเนาะถ้ามาท้าย1ท้าย2ขออภัยแล้วกันครับ นะครับหรือใครจะลองเอาเลขวินเลขเหลือไปเล่นนะครับ278 27 28 78นะครับลองดูก็ได้ส่วนตัวผมวันนี้ผมชอบบ่ายนี้ผมชอบ8ครับเป็นสุด8นะครับ2825ครับ28 25 25 28มันทะลึ่ง6มานะ6หายไป2รอบนะ <laughs> แล้วก็78 75ครับ78 75ขอแป๊บนึง38 15 78 75โอเค แล้วก็18ใครอยากได้คู่ไปจับเอาเนาะ18แล้วก็38ครับโอเคลบ5อาจจะสลับขึ้นบนได้ผมก็เลยมัด5เข้าไปครับ100มัด5นะ3ตัวก็จะเป็น528 578 518 538 525 522 575 577ครับสำหรับบ่ายนี้เอาไป6หางแล้วกันนะครับไม่มีแถมและเนาะภาวนาให้กลุ่มเลขเหลือมาแล้วกันครับแต่อย่าทะลึ่งไปเป็นท้าย1ท้าย2แล้วกัน <laughs> ถ้าท้าย1ท้าย2นี่ฮานาก้าเลยท้าย1ท้าย2ก็ขอให้เป็น81เลยกันเนาะ81 82อะไรประมาณนี้แล้วกัน ครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับก็ยังไงก็วางแผนการได้ดีๆครับสวัสดีครับ